ข่าวเทพบุตรสันดุสิตจะจุตินั้น เทวดาต่างรู้ล่วงหน้าเป็นเวลา100,000 ปี สันนิษฐานว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกว่างจากพระพุทธเจ้า ได้มีการป่าวประกาศไปทั่วหมื่นจักรวาล โดยเหล่าพรหมชั้นสุทธาวาส เทวดาทั้งหมื่นจักรวาล ฟังการป่าวประกาศนั้นแล้ว ต่างมาประชุมพร้อมกัน เพื่อค้นหาผู้ที่จะจุติยังโลกมนุษย์ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะค้นหานั้น กาลเวลาก็ได้ล่วงมาเนิ่นนาน ได้พบเทพบุตรสันดุสิตเกิดบุพนิมิตอันเป็นสิ่งบอกเหตุ ล่วงหน้าว่าจะจุติจากเทวโลก ครั้นเทพบุตรสันดุสิตเกิดบุพนิมิตแล้ว หมู่เทวดาก็ทราบทันทีว่า เทพบุตรองค์นี้แหละจะจุติมาถือปฏิสนธิเป็นมนุษย์ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้น ข่าวการจะจุติของเทพบุตรสันดุสิตก็กระจายสะพัดไปยังหมื่นจักรวาล หมู่เทวดาทั้งหลาย ทั้งหมื่นจักรวาลตั้งแต่มหาพรหมลงมาจนถึงเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาต่างมาประชุมพร้อมกัน แล้วไปยังสวรรค์ชั้นดุสิตเพื่ออัญเชิญเทพบุตรสันดุสิตให้จุติลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในมนุษยโลก เพื่อจะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อโปรดสั่งสอนสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ สมดังที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีตั้งพระทัยไว้แต่แรก ในกาลนั้น พระโพธิสัตว์ฟังคำกล่าวอัญเชิญแล้ว ยังมิได้รับคำในทันที จะต้องทรงต้องพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะ คือ การตรวจดูอย่างละเอียดในเรื่องสำคัญ5ประการคือ ตรวจดูกาล โดยตรวจดูอย่างละเอียดว่า ถึงเวลาที่จะจุติเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หรือยัง เงื่อนไขสำคัญคือ อายุของคนในยุคนั้น ถ้าเจริญขึ้นเกิน100,000 ปี มิใช่การอันควร ด้วยเหตุว่าในการที่มนุษย์มีอายุเกิน100,000 ปี ชาติชรามรณะจักไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สัตว์ทั้งหลายย่อมไม่เข้าใจในพระดำรัสนั้น ฉะนั้นการบรรลุมรรคผลก็จะไม่มี เมื่อไม่มีการบรรลุมรรคผล ศาสนาจะไม่ดำรงอยู่ได้ แม้ในการที่อายุต่ำกว่า100 ปี ก็ยังไม่ใช่อันควร เพราะในกาลนั้นสัตว์ทั้งหลายมีกิเลสหนาแน่น โอวาทที่จะทรงสั่งสอนแก่สัตว์ผู้มีกิเลสหนาก็จักไม่เป็นผล เหมือนรอยไม้ที่ขีดในน้ำ จึงเป็นการที่ไม่สมควร ในกาลแห่งอายุตั้งแต่แสนปีลงมา ตั้งแต่100 ปีขึ้นไป ชื่อว่าเป็นกาลอันสมควร ก็ในกาลนั้นเป็นเวลา100 ปี พระบรมโพธิสัตว์จึงทรงเห็นว่าเป็นกาลที่ควรบังเกิด ในบรรดาทวีปทั้งสี่คือ อุตรกุรุทวีป อมรโคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป และชมพูทวีป ทรงเห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายไม่เกิดในทวีปทั้งสาม แต่เกิดในชมพูทวีปเท่านั้น เพราะชาวชมพูทวีปมีคุณสมบัติพร้อมที่จะรองรับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ และพระชนกพระชนนีก็เกิดในชมพูทวีป จึงทรงพิจารณาว่าจะเกิดในชมพูทวีป ตรวจดูประเทศ ตรวจดูประเทศหรือดินแดนส่วนใดในชมพูทวีป สมควรจะเป็นถิ่นกำเนิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พบว่าเป็นดินแดนชมพูทวีป แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ปัจจันตประเทศ ได้แก่ ดินแดนรอบนอกหรือชายแดน และมัชฌิมประเทศได้แก่ ดินแดนส่วนกลางที่ประกอบด้วยรัฐใหญ่16 รัฐ มีความเจริญทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม จึงเลือกมัชฌิมประเทศ ณ กรุงกบิลพัสดุ์ ตรวจดูตระกูลในชมพูทวีปมีกลุ่มต่างๆ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่คือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร วรรณกษัตริย์และวรรณพราหมณ์ เป็นกลุ่มคนชั้นสูง ธรรมดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่บังเกิดในตระกูลต่ำ อย่างตระกูลแพศย์หรือตระกูลศูทร แต่จะบังเกิดในตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ สองตระกูลนี้เท่านั้น สุดแต่ว่าในกาลนั้นโลกสมมุติว่า ตระกูลใดประเสริฐก็จะเกิดในตระกูลนั้น ก็ในกาลนั้นตระกูลกษัตริย์ประเสริฐ จึงทรงพิจารณาว่าเราจักบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ พระเจ้าสุโธทนะมหาราชจักทรงเป็นพระราชบิดา ตรวจดูพระชนนี ธรรมดาพระพุทธมารดาย่อมเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาตลอดแสนกัป ได้เห็นว่าพระเทวีพระนามว่าพระนางมหามายา จึงเดิมแต่เกิดจะมีศีลห้าไม่ขาดเลย ทรงพิจารณาว่า พระนางมายาจักเป็นพระราชมารดา เมื่อตรวจพระชนมายุของพระราชมารดาทราบว่า 10 เดือนไปแล้ว หลังจากมีประสูติกาล จะมีพระชนมายุได้อีก 7 วัน จึงเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะจุติ พระโพธิสัตว์เมื่อได้พิจารณามหาวิโลกนะ 5 อย่างนี้แล้ว จึงทรงรับปฏิญญาของเทวดาทั้งหลายว่าเป็นการอันสมควรที่จักเป็นพระพุทธเจ้า ส่งเทวดาเหล่านั้นกลับไปแล้ว ได้เสด็จเข้าไปยังสวนนันทวัน อันเทวดาชั้นดุสิตห้อมล้อม คอยเตือนพระโพธิสัตว์ให้ระลึกถึงกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้ในกาลก่อน เที่ยวไปอยู่ในสวนนันทวันนั้น ได้จุติจากเทวโลก